นะครับตอนนี้ก็กำลังจะตักใส่ซีรีห้านะครับ ของเสียวางครับ จะวิ่งแต่เช้านะครับได้คนละสี่เที่ยวนะครับ ช่วงนี้ก็เวลาประมาณสี่โมง สี่โมงเช้า เอาไปลงที่อำเภอบ้านด่านครับ ฮิตาชิร้อยยี่สิบนะครับกำลังตักใส่ซีรีห้านะ ไปลงที่อำเภอบ้านด่านนะครับ นำทีมงานของชัยประเสริฐนะครับ ร่วมกับพิกุลทองดำซิ่งนะครับมาวิ่งร่วมด้วยกันนะครับ ก็มีรถ เจ็ดคันนะครับวันนี้ เพราะว่ารถแยกทีมกันไปสามคันครับ ตอนนี้ก็ปีหกแปดนะครับ งานก็คงจะมีมาเรื่อยๆนะครับช่วงนี้ เปิดฤดูกาล ปีหกแปดนะครับช่วงนี้เพิ่งจะออกงานได้สองวันครับ หลังจากหยุดปีใหม่ไปหนึ่งอาทิตย์นะครับ เพิ่งจะเริ่มงาน เมื่อวานนะครับกับวันนี้ ดินลอกนานะครับลอกสามสิบเซนนะครับ ครับอันนี้ก็มีรถช่างเอกเจริญยนต์นะครับกำลังถอยเทียบนะครับ เพื่อจะทำการตักดินนะครับ ล็อกกี้ร้อยเก้าห้านะครับ ร้อยเก้าห้าทั้งคู่นะครับ คู่นี้เป็นคู่แฝดนะครับ ของพิกุลทองดำซิ่งนะครับ อันนี้เป็นรถของหลานชายนะครับ แต่คันนี้รถของ พิกุลทองดำซิ่งนะครับ ได้มาวิ่งร่วมกันนะครับ ตระกูลล็อกกี้นะครับ นี่ก็ ตักใกล้จะเต็มนะครับของพิกุลทองดั้มซิ่งนะ ครับก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับติดตาม คลิปต่อไปของพิกุลทองดั้มซิ่งนะครับขอบคุณครับ